ครัวคุณเจนนำเสนอเมนูต้มซี่โครงหมูหน่อไม้ ขั้นตอนแรกเราใส่กระเทียม รากผักชีลงไป ตามด้วยคนอร์ ตัวนี้เป็นคนอร์จากเดนมาร์กนะคะ ต้มน้ำซุปหอมหอม ใส่ไปเลยสามก้อนจุกๆ หลังจากน้ำซุปเราเดือดแล้ว ใส่ซี่โครงหมูลงไปจ้า หลังจากต้มไปได้สักพัก กระดูกหมูเริ่มเปื่อย เราจะทำการใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ตัวนี้เราต้มจืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ตามใจชอบคนทำจ้า หลังจากซี่โครงหมูกับหน่อไม้เดือดได้ที่แล้ว ถ้าชอบเปื่อยเราก็ต้มให้นานหน่อย ตัวนี้เป็นหม้อญี่ปุ่นใช้งานดี ต้มได้ร้อนไวและเก็บความร้อนค่อนข้างมาก หลังจากซี่โครงหมูเปื่อยได้ที่แล้ว เราจะใส่ผักชีลงไป เพิ่มความหอมด้วยพริกไทย ชิมรสชาติอีกครั้ง ถ้าได้รสชาติตามใจชอบแล้ว เตรียมตัวตักใส่ถ้วยจ้า เสร็จเรียบร้อย ต้มซี่โครงหมูหน่อไม้ ครัวคุณเจน พร้อมรับประทานจ้า